ดาวน์โหลดบันทึกลับสามก๊กฟรี แสดงฝีมือให้โลกประจักษ์
โอเคสวัสดีครับทุกคนผม SweetPea เองวันนี้เราก็อยู่เกมบันทึกลับสามก๊กนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นกันนะเกมนี้เป็นเกมใหม่นะครับที่เพิ่งเข้ามาเลยอันนี้จริงๆแล้วผมเล่นไป ไอ ดี นึงแล้วแต่ว่าอีก ไอ ดี หนึ่งผมหายไปนะครับไม่ขอพูดแล้วกันเอาเป็นว่าผมน่าจะอาจจะเข้า guest ไอ ดี แล้วมันหายไปนะผมเล่นไปไกลเหมือนกันนะสำหรับ ไอ ดี นั้นนะครับเพราะงั้นก็น่าจะพอพูดระบบต่างๆหรือว่าอะไรให้เข้าใจได้นะแต่บางอันอาจจะเปิดให้ดูไม่ได้ก็ขอโทษทีนะครับแต่เอาเป็นว่าขอพูดถึงเนื้อเรื่องคร่าวๆของเกมนี้ก่อนสำหรับเกมนี้เนี่ยเนื้อเรื่องหลักของเกมนะมันมีเนื้อเรื่องด้วยนะครับคือตัวเกมเนี่ยจะเป็นประมาณว่าเราเป็นคนจากปัจจุบันแล้วก็แบบมีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งทำให้เราต้องมาอยู่ในโลกของสามก๊กนะครับพออยู่ในโลกของสามก๊กปุ๊บเราก็ต้องหาพวกแม่ทัพต่างๆในยุคสามก๊กอะมาช่วยเราแล้วก็สู้กับตัวร้ายกับโลกปัจจุบันอะไรเงี้ยก็จะเหมือนกับพวกการ์ตูนอนิเมะต่างโลกทั่วไปนะครับถ้าใครเคยดูการ์ตูนต่างโลกเนี่ยจะค่อนข้างคุ้นชินกับพล็อตนี้นะก็ประมาณนั้นเนื้อเรื่องและแน่นอนครับเพื่อให้ตามเนื้อเรื่องเราก็จะมาหาตัวแม่ทัพเข้าทีมเรานะอันนี้ผมมีเขาแจกฟรีนะครับตัวเปิดกาชาอยู่สิบอันเพราะงั้นเราเปิดเล่นๆแล้วกันสิบอันมันมีพอดีไงเป็นของคนใหม่นะหมายถึงแบบของผู้เล่นใหม่เขาจะแจกมา น่าจะเป็นรายวันมั้ง ผมได้มานะครับจริงๆเขาแจกเยอะนะสำหรับเกมนี้โอ้ได้สีแดงเลยถือว่าดวงดีนะสีแดงคือดีสุดนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เล่น อันนี้เป็น healer ไม่เคยเล่นเหมือนกันตัวนี้ ได้แดงสองตัวเลยเหรอ ได้โลโซกับไตเกียวอ่านไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> เป็นภาษาจีนนะครับ เฮ้ยดวงดีเนี่ย แต่มันอยู่จกมันอยู่ก๊กไหนไม่รู้นะครับมันจกด้วยเนี่ยครับอันนี้ก็จะเป็นก๊กต่างๆในสามก๊กทุกคนน่าจะคุ้นชินกันและในเกมนี้เรื่องก๊กเนี่ยจะค่อนข้างสำคัญนะเพราะงั้นเราต้องดูก่อนว่าตัวตะเกียที่เราเปิดได้มันอยู่ก๊กไหนนะครับ ผมขอดูก่อนอยู่ก๊กเดียวกันด้วยอยู่ง้อนะครับเฮ้ยถือว่าดวงดีมากเลยเนี่ยสิบแพ็คที่เราเปิดไปนะได้โลซกกับไต้เกียวไต้เกียวอะไรสักอย่างนะครับอยู่ง้อก๊ก แต่ว่าใน ไอ ดี เก่าผมเนี่ยผมเล่นวุยนะวุยก๊กเนี่ยจะเน้นเป็น เอ โอ อี เอ โอ อี หน่อยนะแบบเน้นเป็นตีหลายๆตัวแล้วก็ฆ่าไปทีละแถวทีละหลักอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวให้ดูตอนเล่นแต่ว่าง้อผมไม่เคยเล่นเพราะงั้นอาจจะต้องมาเรียนรู้กันใหม่นะครับแต่วันนี้อาจจะพูดได้ไม่เยอะ ขอรีบๆไปเลยแล้วกันเนาะก่อนไปจัดทีมนะถ้าใครถามว่าเกมนี้เป็นเกมแนวอะไรเนี่ยผมจะเรียกส่วนตัวนะเกมแนวนี้ทั้งหมดนะครับผมเรียกเป็นเกมแนวกาชาจัดทีมก็คือเราเปิดกาชามานะครับหาตัวมาแล้วก็จัดทีมเราหาอาวุธมาจัดทีมเราคือที่ผมเรียกว่าเป็นกาชาจัดทีมไม่ใช่ว่าเราต้องได้ทุกตัวมาจากการเปิดกาชานะบางตัวมันอาจจะได้จากกิจกรรมบางตัวอาจจะได้จากดันต่างๆก็มีจากการลงพวก พี วี พี อาจจะมีอะไรเงี้ย แต่ว่าที่ผมเรียกกาชาจัดทีมเพราะว่ามันสามารถหาจากกาชาได้และค่อนข้างเร็ว เพื่อให้เข้าใจง่ายเฉยๆนะ เพราะว่าตัวเกมเนี่ยก็จะมีกาชาเข้ามาเกี่ยวข้องจริงๆ แต่ว่าถ้าเราอยากได้ตัวละครเนี่ยมันสามารถได้มาจากการเล่นจากการอะไรเหมือนกันนะ ไม่จำเป็นต้องเปิดกาชาอย่างเดียว หรือต่อให้เราอยากจะเปิดกาชา มันก็ไม่ใช่ว่าเราจำเป็นต้องเติมอย่างเดียว เพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะแจกพวกตำลึงแจกพวกการเปิดกาชามาเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ เราสามารถเอาไปเปิดได้เรื่อยๆ แต่ว่าก็แน่นอนแหละ ถ้าเรามีเงินมีตำลึงให้ถลุงนะ ตำลึงคือเพชรนะครับ เพชรของเกมนี้เขาเรียกว่าตำลึง จะเป็นจีนๆหน่อย ก็ถ้าเรามีเงินเรามีตำลึงให้ถลุงเยอะเนี่ย แน่นอนเราจะสามารถทำให้ทีมเรา ไอ ดี เราโตเร็วขึ้นกว่าคนที่ไม่ได้เติมอยู่แล้ว เพราะว่าเราสามารถเปิดกาชาหาตัวละคร เปิดกาชาหาอุปกรณ์ต่างๆมาใส่ได้ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ก็เข้ามาในหน้าจัดทีมนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใส่อาวุธได้ด้วยนะ แต่ตอนนี้ ไอ ดี นี้นะครับ ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยมันยังของไม่ครบ หมายถึงแบบยังไอเลเวลไม่ถึง มันเลยยังไม่มีให้ใส่ คือถ้าใครเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ เล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆเนี่ย จะเห็นว่ามันจะมีระบบหนึ่งที่เป็นระบบอาวุธเข้ามานะ ซึ่งระบบอาวุธเนี่ยจะใส่ได้ประมาณ หก อันมั้ง จะมี สี่ อันหลัก แล้วก็จะมี สอง อันรองอยู่ตรงนี้นะครับ หรือ เจ็ด อันจำไม่ได้นะ ประมาณนั้น คือเราสามารถเปิดหาได้จากกาชาและการลง พี วี พี แล้วก็พวกดันในเรื่องต่างๆ มันจะได้อุปกรณ์มานะครับ มันจะเป็นอุปกรณ์นั่นแหละมาใส่ตัวละครเรานะครับ แล้วก็จะมีพวกเอฟเฟกต์ ถ้าใส่สองอันจะได้อันนี้นะ ถ้าใส่สี่อันจะได้อันนี้นะ อะไรเงี้ย เพิ่มทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้น โดยที่สี่อันแรกนะ มันจะเป็นเอฟเฟกต์ที่เป็นเซต ก็คือเราใส่สี่อันจะดีที่สุด แล้วก็อันที่เจ็ด อ๋อใช่ มันมีเจ็ดอัน เพราะว่าอันที่เจ็ดมันจะเป็นอาวุธนะ มันจะเป็นอาวุธที่เราเปิดหาจากกาชาได้ค่อนข้างเยอะ ผมไม่แน่ใจว่าเราสามารถหาได้จากเนื้อเรื่องขนาดไหนนะ เพราะว่าผมเล่นไปไกลเหมือนกัน เหมือนผมจะได้จากเนื้อเรื่องอันหนึ่งมั้ง แต่เป็นสีชมพูหรือว่าสีม่วงนะครับ ไม่ได้สีทองหรือว่าสีแดง สีทองกับสีแดงเนี่ยน่าจะเปิดกาชาเอา โอเค สำหรับการทำให้ตัวละครเก่งขึ้นด้วย artifact ด้วยไอเทมเนี่ยก็ประมาณนั้น เดี๋ยวผมขอมาพูดถึงวิธีการจัดทีมกันนิดหนึ่งแล้วกันนะ ในเกมนี้เนี่ยการจัดทีมอย่างที่บอกไปนะครับ ก๊กเป็นสิ่งสำคัญมาก เพราะอะไร เพราะมันมีอยู่ตรงนี้ครับ คือคำว่าค่ายหรือว่าออร่าค่ายเนี่ยคือเราจำเป็นต้องใช้ตัวที่ก๊กเดียวกัน ถ้าเรามีตัวก๊กเดียวกันเยอะ ค่ายเราจะเก่งขึ้น หรือว่าทีมเรานั่นแหละจะเก่งขึ้นได้ buff เยอะขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นนะที่จะต้องใช้ก๊กเดียวกันทั้งหมด เพราะบางคนอาจจะแบบเออรู้ว่าตัวเนี้ยมันสามารถ combo กับตัวนี้ได้ แล้วมันดีกว่า เราก็ยอม ผมอาจจะยอมเสียป้องกัน ห้าเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตี แปดร้อย แต่ว่าผมได้ combo ที่ดีขึ้น มันก็สามารถทำได้ แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเล่นใหม่ หรือว่าแบบเพิ่งเข้ามาเล่นเนี่ย แนะนำเป็นใช้เป็นตัวก๊กเดียวกันดีกว่า เพราะมันจัดทีมง่ายกว่านะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้เล่นก๊กเดียวกัน เพราะว่าตัวของแท่นอัญเชิญหรือว่าการเปิดกาชาของเกมนี้เนี่ย มันมีข้อดีตรงที่เราสามารถเลือกได้นะว่าเราจะเปิดก๊กไหน เช่นถ้าสมมุติเราเปิดไปห้าสิบอันแล้วเนี่ยอันนี้ครับ ค่ายอัญเชิญห้าสิบครั้งพอเราเปิดครบแล้วปุ๊บเราจะสามารถเลือกได้เลยนะว่าเราอยากเปิดก๊กวุยก๊กจกก๊กง่อก๊กหรือขุนศึกเนี่ยเราสามารถเลือกได้เลยพอเราเปิดปุ๊บมันจะมีแค่ตัวจากในก๊กนั้นนะครับออกมาให้เราแบบนี้มันจะจำกัดให้เราได้ว่าเออเราจะได้ตัวในก๊กนี้นะเราอยากเล่นวุยเราก็เล่นวุยนะครับเราก็จะได้พวกเตียวครับได้ได้แฮหัวตุ้นอะไรเงี้ยสามารถหาได้เตียวครับนี่เก่งมากเลยนะผมเล่นมาแล้วนะโคตรเก่งเลยแล้วก็จกก๊กเนี่ยมีจูโล่งหลายๆคนอาจจะชอบนะครับงอก๊กก็อย่างที่เราเปิดไปมีริบองมีโลซกนะผมยังไม่เคยเล่นนะครับเดี๋ยวต้องลองเล่นดูส่วนขุนศึกนะก็จะมีประมาณนี้มีต่างโต๊ะมีอะไรก็ว่าไปนะครับก็ลองไปดูว่าเราชอบอันไหนแล้วเราล็อกอันนั้นไปเลยอันนี้แนะนำนะถ้าใครไม่ได้มีแบบเพชรเยอะไม่ได้มีตำลึงเยอะนะครับแนะนำเปิดเป็นก๊กก๊กเดียวไปก่อนแต่ใครที่ยังแบบเข้ามาปุ๊บแล้วเอ้ยเปิดยังเลือกก๊กไม่ได้ทำไงดีอะไรเงี้ยไม่ต้องตกใจเพราะเราต้องเปิดไปห้าสิบอันก่อนนะเปิดให้ถึงอันนี้ก่อนนะครับเปิดเล่นๆไปก่อนห้าสิบทีได้มาปุ๊บมันจะปลดล็อกระบบให้เองนะครับแล้วค่อยเลือกก๊กตอนนั้นเอาก็เอางี้ละกันให้ห้าสิบอันแรกเป็นตัวคิดละกันว่าเออเราได้สีแดงก๊กนี้มาสองตัวแล้วนะเออเราอาจจะไปล็อกก๊กนั้นเพื่อเล่นแบบผมเนี่ยผมได้ตัวงอกก๊กมาใช่ไหมได้งอกก๊กมาสองตัวแล้วผมก็เออไปล็อกงอกก๊กละกัน ล็อกสีแดงละกันเพื่อมาเล่นนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเอาตัวของผมลงก่อน เนี่ย เอาลงนะ ตัวแดงตัวสีแดงถือว่าเป็นตัวที่เอ่อโอกาสออกยากที่สุดนะครับหรือก็เก่งสุดนั่นแหละเอาง่ายๆเพราะว่าอะไรแบบนี้มันก็ประมาณนั้นอยู่แล้วนะ เกมกาชานะครับการเปิด คือตัวที่ออกยากกว่า stat มันจะสูงกว่าไม่ใช่เก่งกว่าในเรื่องของ skill นะ stat จะสูงกว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ
กับฮั่นจกต้องพึ่งพากันเหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
ในอันนี้ที่ผมจะให้ดูก็คือถ้าสมมุติเราเอาตัวโลโซกับ ไตใต้เกียว <laughs> อ่านผิดอีกละเนี่ยครับตัวง้อสองตัวพอผมเอาลงไปปุ๊บผมจะเปิด effect buff นะก็คือสองง้อผมจะได้เลือดสิบ สิบแล้วก็ได้โจมตีห้าร้อยอะไรเงี้ยถ้าเราใส่ห้าตัวเราจะได้ buff เต็มๆแล้วก็นอกจากไอเรื่องของตัว buff ค่ายแล้วยังมี buff ที่เรียกว่าบุพเพด้วยบอกแล้วระบบเกมนี้มันค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตัวบุพเพเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะ
คิดถึงท่านเหลือเกิน
เนี่ยเรากดเข้ามาดูได้
ดีไหม
แล้วเราจะสามารถดูได้ว่าตัวเนี้ยมันมีบุพเพกับอะไร บุพเพก็คือถ้าจะให้พูดง่ายก็คือ combo แหละหมายถึงแบบถ้าเราลงตัวนี้คู่กันเราจะได้ buff นี้มาเนี่ยถ้าผมลงตัวนี้กับน้องตัวนี้นะครับผมก็จะได้เลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าลงคู่กับตัวนี้ผมก็จะได้เลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันอันนี้ผมมีอยู่นะถ้าผมไม่เอาลง
ได้ยินว่ามีคนสร้างปราสาทนกยูงทองแดงขึ้น
อ่า
สตรีก็สามารถบุกตะลุยใต้ล่า
เนี่ยเราจะได้บุพเพสองตัวนะครับกับอุยกายลงไปตุ้มเราก็จะได้บุพเพเพิ่มขึ้นมา จะมีสองตัวได้บุพเพก็คือตัวนี้กับโลซกได้ combo กัน แล้วก็ถ้าผมเอาตัวนี้ออก เอาตัวนี้ลง ผมก็จะได้บทเพลงเพิ่มขึ้นมา อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ทำให้ทีมเก่งขึ้นเรื่อยๆ ตัวกำลังรบหรือว่าไอตัวตัวเลขทีมอ่ะมันก็จะเยอะขึ้นเนี่ยหมื่นสองแล้วนะครับ ขึ้นโคตรเร็วเลย แต่หมื่นสองนี่ไม่เยอะนะ เพราะว่าเขาเล่นกันนี่คือแบบเป็นร้อยล้านเป็นหมื่นล้านนะครับ ก็ ขึ้นไปเรื่อยๆ เกมนี้มีสิ่งที่เรียกว่า progression หรือว่าแบบการโตขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะค่อนข้างไกลนะ เพราะงั้นเล่นได้ไม่สุดแน่ๆนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เล่นไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆจ่าย energy ไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ต้องทำอะไรมาก การจัดทีมก็จะมีประมาณนี้ แล้วก็เข้าไปอัพตัวอัพอะไรก็ปกติ หลายๆคนน่าจะทำได้ เพราะว่ามันกดอย่างเดียวนะครับเนี่ย กด simulator นะ ให้กดคลิกนะครับ แล้วมันก็จะลงดันให้เราเลยนะ พอลงดันปุ๊บเราก็อัพ กดปุ๊บเนี่ย มันก็จะหาของในดันนะครับ อันนี้ยังไม่เปิด ยังเล่นไม่ถึง แต่ว่าถ้าเราเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆ เล่น dungeon ไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นเนื้อเรื่องนะครับ ให้คิดว่าเป็นเนื้อเรื่อง พอเราเล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆปุ๊บ มันก็จะปลดล็อกสิ่งต่างๆ ให้ พวกดันอัพของอัพตัว ยิ่งเราเล่นเยอะเราก็จะได้อัพตัวได้เยอะ อัพตัวได้ไกลนะครับ ไอ ไอ ดี ที่ผมเล่นไปอะผมเล่นจนจบละ จบ ยี่สิบ มั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ประมาณดัน ยี่สิบ หมายถึงแบบ chapter ยี่สิบ เล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ไอตอนเล่นอ่ะไม่ยาก มันเสียเวลาตรงที่จะมารอตัวของ Energy นะครับ แต่ Energy ก็ไม่จำเป็นต้องรออย่างเดียว เพราะว่าเราสามารถซื้อได้นะ ก็ถ้าเราเติม วี ไอ พี เหมือนมันจะซื้อได้วันละห้าครั้งมั้งผมจำไม่ได้ เนี่ยครับสี่ครั้ง แล้วก็ถ้าเติม วี ไอ พี จะบวกหนึ่งเป็นห้าครั้ง ก็สามารถเติมได้ หรือว่าเล่นกิจกรรมไปเรื่อยๆ มันก็จะมีออกมาให้เรื่อยๆ หรือต่อให้มันไม่มีออกมาให้เรื่อยๆนะ เราก็ไม่ต้องรีบก็ได้ครับ มันรีให้ทุกวันอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องรีบเล่นๆไปเข้ามาเล่นพอ energy หมด พอพลังกายหมดก็หยุด แล้วก็ไปทำอย่างอื่น กลับมาค่อยมาเล่นต่อตอนที่มี energy มีพลังงานแล้วก็ได้ ไม่ต้องรีบ อันนี้ผมกำลังหาไอตัวดัน แบบดันเนื้อเรื่องที่เราไม่ one shot อยู่นะครับไอริโป้เนี่ยน่าจะพอได้อยู่มั้ง อ๋อแต่ริโป้เป็นเนื้อเรื่องนะครับ เหมือนเราจะไม่ได้ใช้ทีมเราหรือเปล่านะเราไม่ได้ใช้ทีมเรา ก็ไม่เป็นไรนะ <laughs> เดี๋ยวโชว์วิธีการเล่นให้ดูสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าเรายังลง พี วี พี ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวละครจากเนื้อเรื่องนะ มาสู้กับริโป้นะ เล่าปี่เตียวหุยแล้วก็ กวนอูนะครับ ผมขอข้าม story เลยแล้วกันจะได้ไม่เสียเวลา อันนี้เป็น combo เป็น skill combo เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แต่ขอพูดถึงวิธีการเล่นแบบคร่าวๆก่อนโดยที่ไม่ต้องใช้ combo นะเนี่ยตอนเล่นนะครับไอตัว skill อ่ะมันจะกดเองถ้าเรากด auto ไว้ แต่ว่าถ้าเราไม่กด auto ไว้มันก็จะสามารถเลือกได้ เราจะสามารถเลือกได้ว่าเราจะกด skill ตอนไหนกด skill อะไร skill มันก็จะมีสี่อัน แต่ตอนนี้เราเปิดได้สามอันนะเนี่ยพอผมกดอันนี้ปุ๊บมันก็จะเป็น skill แอล อี นะ damage ถ้ากดอันนี้ก็จะเป็น stun แอล อี มี damage บ้าง แต่ว่าไม่แรงเท่าไอ skill เมื่อกี้ แล้วก็มี skill heal ไอ skill พวกเนี้ยมันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ทีมเราเก่งนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่จะหาง่ายหนึ่งคือวิธีการหาจะหาได้จากสิ่งที่เรียกว่าชีวประวัติ ก็ลงสามตัวนี้ลงชีวประวัติของเล่าปี่กวนอูแล้วก็เตียวหุยเนี่ย มันจะได้ตัว ไอ้ skill combo มานะครับ แต่ว่าก็ต้องเล่นให้จบ dungeon เจ็ดหรือว่าด่านเจ็ดของเนื้อเรื่องนะก็เล่นไปเรื่อยๆไอ้ skill ที่เรียกตะเกียมันคือท่าประสานหรือว่า combo นะครับ เราตอนนี้เรามีอยู่สามอันก็ สามารถอัพได้ด้วยไม่รู้ได้มาจากไหนนะครับ อัพเป็นหนึ่งดาวได้ สำหรับ skill นะครับ นอกจากไอตัวดันที่พูดถึงหรือดันในชีวประวัติอะเราสามารถเปิดหาได้จากร้านค้านะ ร้านค้าตรงนี้ครับเนี่ยเราสามารถมาซื้อได้เรื่อยๆไอ้ค่านี้เราจะได้มาจากการเปิด กาชานะ เปิดกาชาไปเรื่อยๆมันจะได้จิตแม่ทัพมา จิตแม่ทัพเอามาแลกของในร้านค้าได้ แลก skill ไปเรื่อยๆได้ มันต้องใช้ ยี่สิบ อัน ก็ได้ได้ทีละหนึ่งนะครับ ถ้าเราเห็น skill อันไหนที่เราอยากได้เราก็แลกเนี่ยสมมุติผมแลกอันนี้ ได้มาปุ๊บ มันก็จะจะสามารถ refresh ได้นะ พอกด refresh ปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาอันใหม่ มันจะอาจจะไม่ได้อันเดิม แต่ว่าเราก็ reroll ไปเรื่อยๆได้นะ เพราะ reroll มัน re ให้ทุกๆสองชั่วโมงต่อหนึ่งอันอยู่แล้ว วันหนึ่งก็ re ได้สิบครั้ง เอาเต็มๆก็สิบสองครั้ง มากด re เรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็มาซื้อตัว skill ของตัวเองไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะสามารถได้ skill ใหม่ๆได้ แต่มันก็จำเป็นต้องใช้ตัวเงินกาชาเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นตำลึงหรือว่าเนี่ยบางทีมันก็ใช้ตำลึงเนาะ หรือว่าไอตัวจิตแม่ทัพที่ได้จากการเปิดกาชา เหมือนกัน เพราะงั้นเตรียมไว้ดีๆนะ ถ้าใครอยากจะเล่นพวก combo ต่างๆที่มันดูแบบ combo เติมอ่ะ ก็ต้องมาเติมเยอะหน่อยเพื่อมาซื้อนะครับ แต่ถ้าใครไม่อยากแบบเติมเยอะก็สามารถใช้ combo หรือว่าท่าที่มันเป็นท่าหลักได้ อาจจะไม่ได้แรงเท่าคนเติมอยู่แล้วนะ ต้องยอมรับนะครับ แต่มันก็สามารถเล่นได้ โดยเฉพาะเอาไว้ผ่านด่านเฉยๆอ่ะ จบด่านยี่สิบอ่ะสบาย ไม่จำเป็นต้องเติมเยอะ ก็สามารถจบได้ ตัวเกมก็จะมีประมาณนี้นะ มีอีกอันนึงที่อยากจะพูดถึง แต่ว่ามันไม่มีให้กดเข้าไปนะ เพราะว่าเวลยังไม่ถึง ก็คือตัวของ พี วี พี เกมนี้แน่นอนมี พี วี พี นะครับ หลายๆคนที่เคยเล่นเกมแบบกาชาสุ่มตัวต้องรู้อยู่แล้ว มันมี พี วี พี ในเกมนี้จะเรียกว่าเป็น arena นะ ก็คือกดเข้าไปไม่มีอะไร กดเข้าไปไปสู้กับคนที่เขาเอาตัวมาวางไว้ หมายถึงแบบเราไต่ rank ไปเรื่อยๆ ไม่ได้สู้กันแบบ real time แต่ว่าสู้กับร่างปลอมที่เขาเอามาวางไว้นะ แล้วก็เข้าไปสู้ แต่ว่าตัว พี วี พี เนี่ยจะต่างกับตัว พี วี อี หรือว่าตัวลงดันนิดหน่อย คือเราจะไม่สามารถกด auto ได้ จำ auto ได้ป่ะที่ผมให้ดูตะกี้ เราจะไม่สามารถกด กดปิด auto แล้วเรามากด skill เองได้ เราต้องปล่อยให้มัน skill เพราะงั้นการจัดตำแหน่งการจัด combo skill เนี่ยมันจะต้องทำมากกว่าการลงดันนะครับ เนี่ยตอนลงดันเราสามารถเลือก skill เองได้ใช่ไหมว่าเอ้ยเราจะกด skill นี้ก่อน เราจะกดกด skill นี้ที่หลัง แต่ว่าตอนลง พี วี พี เนี่ยมันจะไล่ไปตั้งแต่ซ้ายกลางแล้วก็ขวานะครับ จะไล่ไปตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ เพราะงั้นการจัดต่างๆก็สำคัญ เพราะงั้นเพื่อจะให้ พี วี พี เราเก่งๆเนี่ยเราต้องจัดหลายอย่างเนาะ เรื่องท่าประสานก็ต้องจัดว่าอันไหนจะเป็น skill หนึ่งอันไหนจะเป็น skill สองเห็นไหมเราสามารถเลื่อนได้นะครับ ก็สามารถจัดได้มีสี่อันเนาะ ก็พยายามหาอีกอันหนึ่งมานะ แล้วก็มาใส่ที่สี่ สามารถจัดได้นะ ใครที่อยากจะมาจัดก็จัดได้ แล้วก็อีกอันนึงคือตัวตำแหน่งนะ ตำแหน่งก็สามารถจัดได้เหมือนกัน ตำแหน่งตัวละครว่าใครจะยืนไหน ถ้าเป็นทีมนี้ผมก็อาจจะเอาโลซกยืนหน้าตัว healer ยืนตรงนี้นะครับ อะไรประมาณนั้นก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าเรามีอะไรบ้าง สามารถใส่ได้หกตัว ลงได้หกตัว แต่ว่าเปิดตอนเลเวลสิบสี่นะครับ ไม่ยากหรอกเล่นแป๊บเดียวนะ อ๋อนี่ไง อาวุธมาแล้วนะครับ เนี่ยอาวุธเราสามารถใส่ได้เจ็ดชิ้น แต่ว่าอาวุธตรงนี้มันยังไม่มานะ เพราะว่ายังไม่ปลดเลข ต่อให้ผมพูดไปตอนนั้นมันก็ยังไม่ขึ้นมาอยู่ดีนะครับ ไออาวุธตรงนี้เนี่ยอาวุธอันที่เจ็ดอ่ะเราจะสามารถเปิดได้จากกาชาเป็นหลัก อันนี้ขอพูดเลยว่าเป็นหลักนะ เพราะว่าเท่าที่ผมลองมาคือ ของกาชามันดีมากจริงๆ แล้วก็ของที่เขาแจก ไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าแจกมาจากไอเนื้อเรื่องเหมือนแบบ tutorial ที่เขาพาเข้าไปเปิดแล้วเปิดได้ของเลย หรือว่ามันมาจากเนื้อเรื่องจริงๆ แต่ว่ามันเป็นสีม่วง แต่ของที่ได้จากกาชาจะเป็นสีทองกับสีแดง ซึ่งเก่งมากๆ ตัวเกมระบบก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นคร่าวๆจริงๆนะ เพราะว่ายังไม่ได้พูดถึงพวกไอ้สวมใส่อุปกรณ์อื่นๆต่างๆ มีอีกเยอะนะ การหาอุปกรณ์ลงดันลง พี วี พี มันก็จะได้ตัวเศษมาแล้วเอามาอัพอุปกรณ์นะครับ ทำอุปกรณ์ไปใส่ หรือว่าไอเทมไปใส่ให้ตัวละคร การทำ combo ตัวละครอะไรก็แล้วแต่ไปศึกษาเพิ่มเอาเอง แต่อันนี้เป็น basic นะ ก็น่าจะพอเข้าใจระบบ ระบบเกมก็จะมีประมาณนี้แหละ ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับ ให้เข้ามาเปิดกาชาเล่นตัวดัน จัดทีมกำลังรบเยอะขึ้น จัดทีมลงดันอะไรเงี้ย อ๋อแล้วก็อย่าลืมเข้ามารับตัวพวกนี้ด้วยนะครับ พวกของจากสิ่งที่เราผ่านไปแล้วเนี่ย พวกดันที่เราผ่านไปแล้วมันจะสามารถรับของได้นะ ตรงเนี้ย จะได้หินเลื่อนอันเลื่อนขั้น หินเลื่อนขั้นหรือว่าหินอัพตัวนะครับ ที่ผมเรียก ก็สามารถเอาไปอัพตัวได้ เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน ว่าอัพตัวยังไงนะ อัพตัวมันก็จะใช้ตัว Energy ด้วยนะ เพราะงั้นต้องคิดดีๆว่า เราอยากจะอัพตัวไหนก่อน อัพตัวไหนหลังนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างใช้ Energy เยอะเหมือนกัน ยิ่งตอนเวลเยอะๆ เวลสูงๆ ตอนนี้ไม่เท่าไหร่หรอก เนี่ยสมมติผมจะอัพโลซก ได้อาวุธมาด้วย อาวุธก็สามารถอัพได้เหมือนกันนะ ใช้ตัว silver นะ ใช้เงิน อัพ เนี่ยมันจะเสียเงินนะ อัพไปเรื่อยๆ ก็สามารถอัพได้ อาวุธก็จะมีหลายสีเหมือนกัน มีฟ้าม่วงทอง ฟ้าม่วงแดงมั้ง ไม่ไม่น่าจะมีทองไหมนะครับ ถ้าเราอัพตัวละครมันก็สามารถอัพได้ เนี่ย สามารถไปลงดันหาของมาได้ แต่ว่าดันยังไม่เปิดนะครับ กดปุ๊บมันก็จะลงแบบ auto ให้เราเลย เราไม่ต้องไปลงซ้ำนะ จริงๆแล้วเราลงไปแล้วรอบนึงก็คือดันจากตรงนี้แหละ กดลงไปเหมือนที่เราลงอ่ะ เหมือนที่เราลงปกตินะครับ ลงไปปุ๊บพอจบแล้วเราจะสามารถกด ตะลุยได้ ตะลุยก็คือมันจบให้เลย ประมาณนี้นะครับ จบให้เลยเราก็ได้ของมาเลย ไม่ต้องเสียเวลาลง ก็เน้นกดๆแบบเนี้ย ตะลุยสิบครั้ง กดตะลุยไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หาของมาอัพตัวละคร กินกาย แล้วก็อัพตัวละครไปเรื่อยๆ ตัวละครเราเก่งขึ้น กำลังรบเยอะขึ้น ไอเดียก็จะเป็นประมาณนี้จนจบเนื้อเรื่องเลยนะ ก็ วนๆอะวนเข้าไปวนมานะครับ เข้าเนื้อเรื่องกลับมาค่ายทัพมาอัพตัวละคร เข้าเนื้อเรื่องกลับมาจะไปเปิดกาชาก็ได้แล้วแต่แล้วแต่จะมี ก็ขอสรุปนิดนึงแล้วกันนะแบบบอกไปตรงนี้เลยนะสำหรับใครที่น่าจะมีคำถามตอนเห็นเกมนี้นะว่า free to play เล่นได้ไหมคำถามนี้เกิดบ่อยมากในเกมกาชาต่างๆนะครับ แน่นอน free to play เล่นได้ ผมยืนยันนะเล่นได้แน่ๆ เพราะว่าเกม ถึงจะมีกาชาเป็นหลัก เพราะว่าแบบการเปิดอาวุธ การเปิดตัวละครเนี่ยมันมาจากกาชา แต่ว่าตัวเกมก็ให้ตัวเพชรค่อนข้างเยอะ ให้ตำลึงค่อนข้างเยอะนะ ให้เรามาเปิดกาชาเปิดหาของได้ ไม่ได้แย่ก็คือสามารถเล่นได้แน่ๆ free to play แต่ว่าถ้าอยากจะเก่งเท่าคนเติมก็บอกเลยว่าไม่นะ เพราะว่าคนที่เติมเนี่ยเขาจะโตเร็วกว่าอยู่แล้ว เพราะว่าหลาย ๆ อย่างอุปกรณ์ต่างๆ ของตัวละครต่างๆ เนี่ยยิ่งเติมมันยิ่งได้ตัวเยอะ ยิ่งได้ดาวเยอะ ได้อาวุธดาวเยอะ ได้อาวุธอัปเกรดเยอะ ตัวมันจะเก่งกว่าอยู่แล้ว ก็โอเคแหละ เราอาจจะสู้ได้ด้วยการจัดตำแหน่งการจัด skill แต่ว่าคนเติมเขาก็สามารถจัดได้ไง เพราะงั้นก็บอกเลยว่าตัวเลขทีมหรือว่าความเก่งของทีมอ่ะอาจจะสู้คนเติมไม่ได้ ถ้าจะเล่น free to play แต่ถ้าจะเล่นแบบถามว่าเล่นได้ไหมจริงๆอ่ะเล่นได้นะเล่นผ่านด่านได้จนจบแน่ๆ แล้วก็ตัวละครเนี่ยเล่นทุกคอนเทนต์ในเกมได้แน่ๆเนี่ยอันเนี้ยเขาก็แจกของเหมือนกันนะ ทุกเลเวลเท่าไหร่เท่าไหร่เนี่ยเขาจะแจกตำลึงนะครับ ยิ่งถ้าเราซื้อ Battle Pass เราก็จะได้ตำลึงเยอะไปเปิดแพ็คเปิดอะไรได้ ก็ดูเอาละกันนะว่าเติมได้เท่าไหนหรือว่าจะเติมไม่เติมแล้วแต่เลยนะ แล้วแต่เลยโอเคทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับบันทึกลับสามก๊กเกมใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะ ใครที่อยากจะลองเล่นหรืออะไรนะครับสนใจเกมนี้ก็ลองโหลดมาเล่นดูมันเกมฟรีนะครับโหลดมาเล่นลองเล่นดูเรื่อยๆ ชอบไม่ชอบยังไงค่อยว่ากัน ลิงก์โหลดอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวผมแปะให้นะครับ แล้วก็ตัวเกมจะมีพวก Facebook Twitter แล้วก็ IG นะ ก็เป็นที่ที่เอาไว้ดูข้อมูลต่างๆ เขามีแพทใหม่ มีตัวละครใหม่มา เขาจะลงตรงนั้นนะครับ ถ้าอยากติดตามข้อมูลก็สามารถไปติดตามได้ เดี๋ยวลิงก์ก็แปะไว้ข้างล่างเหมือนกันแหละ เดี๋ยวแปะไว้ให้ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ไปละ ยังไงถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นพลังให้ผมนะครับ วันนี้ผม SweetPea ก็ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า bye
ดาวน์โหลดบันทึกลับสามก๊กฟรี แสดงฝีมือให้โลกประจักษ์